วันนี้จะมาเล่นไบรนี่กัน แล้ว trinket ที่เราใส่โบสีชมพูกับแว่นขยาย Extraction Speed โอ้ย ไอ้นั่นมัน ฉันจะไปเก็บกำแพงว้า มันเห็นฉันได้ไงก่อน ฉันไม่โดดเด่นเนาะ มันเห็นฉัน ฉันแอบ เดี๋ยว ตัดไปตอน ตัดเลยละกัน ขี้เกียจเล่นเยอะ อันที่จริง แล้วตี้นี้มีแต่คนเอาเจ็ดเครื่องมาไม่น่าจะเป็นปัญหาหรอกมั้ง เออ หน้าที่ของเราคือปั่นเครื่องแล้วก็ คอยดูแลโซเวสเตอร์ เพราะว่าถ้าไม่มีโซเวสเตอร์เกมเดินช้าแน่นอน เดี๋ยวไอตัวนั้นมันจะตายเหรอ บัสซ่าสไตล์เหรอ บัสชาตาย บัสชาตาย ได้ bandage มาแล้ว เราจะก่อโกยผลประโยชน์ทุกอย่างให้หมด ก็เราตัวส่องสว่างที่สุดอะเนาะ เนาะ เมื่อกี้แดนดี้มันขาย med kit ใช่ไหม บอกว่าให้มันขายยาแบบยาที่เพื่อนซื้อได้อะแล้วอันนั้นเพื่อนซื้อไม่ได้อะ อุ๊ย speed ฉันวิ่งเร็วกว่าพวกเธอทุกคน และฉันก็ส่องสว่างกว่าเธอทุกคนด้วย โอ้ขอบคุณมากแดนดี้ แต่ฉันซื้อบล็อกโอไปแล้วน่ะ ฉันไม่ซื้อ bandage หรอก เพราะฉันมีอยู่ติดตัวอยู่แล้วอันนึง บ๊ายบายนะ บ๊ายบายสำรวยเพื่อนรัก นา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  ลูอี้ล่อตรงที่มีเครื่องปั่นพอดี แอบมองลูอี้ทั้งที่ stealth เราน้อยกว่าลูคี้ไม่ใช่ลูอี้สิ ไหนเปิดดูข้อมูลสิ ยากล่องใหญ่ ใช่ ตอนถ่ายแดนดี้นี่ทำเป็นขายยาของดีเลยนะ ขายของของดีเลยเนาะ ตอนไม่ถ่ายได้แต่ของเกลือ แน่อยากรู้นะว่าอยากดังอะแต่ก็ช่วยจริงใจกว่านี้ได้ไหม ทุกคนคิดว่าเราควรสละกล่องอันนี้ดีไหมเพื่อแลกกับป๊อป เราว่าอันนี้ก็ very rare อันนี้ก็ very rare เอาไหนดี เลือกอันนี้ เลือกช็อกโกแลตละกัน เพราะว่าประสิทธิภาพในการใช้ยืดหยุ่นมาก เบอร์บรินี่โคโคโคซีนว้าโควีฟูส คุณพยายามเหินสู่ฟ้าแล้วเหรอ Attention Spree อะ ลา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  ลาคาซาบู ซิมโป มามามาช่วย ว้า จะเดินต่อ จะเดินต่อ เดินต่อเหรอ กุ๊ก ล็อกโอยช็อกโกแลตเลยนะอ่ะซื้อก็ได้ แหมเสียของ แหมพออัดคลิปเนี่ย ตอนตัดไปเนี่ย ตอนตัดไปตอนคุณขายของเนี่ยทำเป็นขายของดีจังเลยนะ ความจริงตอนไม่ตัดคือขายแบบของอะไรรู้ไหมทุกคน ของเกลือของกาก Stealth Candy บ้างล่ะ Stamina Candy บ้างล่ะ ชั้นนี้เราเลือกเป็น stamina เพิ่มขึ้น 10 หน่วย ในขณะนี้พิงโบของเราได้ชูโรงแล้ว stamina 195 เกือบ 200 แน่ stamina เกือบ 5 ดาวจริง นะนะนะ เราได้ med kit มาฮะ ฮิฮิฮิไอพวกบ้า นางวีนแกทำให้ฉันเสียบล็อกโอไป ฉันจะตามล้างแค้นแก ฉันจะเป็นเขมจิราต้องรอด part 2เอง เขมจิราไม่รอดเดี๋ยวเขมจิราต้องรอด เขมจิราไม่รอด ว้า ฉันเห็นนางวีเดินเข้าไปในนั้น มันจะเดินออกมาแน่นอน นั่นไง นั่นไง ยังไงก็ต้องไปเครื่องกลาง map ให้ได้ วีมันเห็น เห็นได้ไงวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนั้นตายแล้ว ตรงนั้นตายแล้ว ไปปั่น ตอนยังมีโอกาส แค่นี้ไปเลยถึงแม้มันจะไม่เสร็จก็ตาม ใช้ไป โซเวสเตอร์ ขอโทษ I am sorry ตอนนี้ โซเวสเตอร์ไปที่อื่น ไปที่อื่น ที่ไหนก็ได้ ที่ไม่ใช่ตรงนี้ เจอ medkit ในนี้ แล้วก็เกือบแล้วก็โดนตีในนั้น ฉันเกลียดไอตัวต่อเล็กต่อน้อย แม่นางวีเว็บเถื่อน จะได้เป็น speed จะได้เป็น speed มัน speed ฉันปั่นต่อ ฉันเป็นคนยังปั่นต่อ วีเดินไปทางนู้นแล้ว ขายของดีเลยนะ แต่ฉันซื้อไปแล้ว ฉันหมดเนื้อหมดตัวแล้วล่ะตอนนี้ แต่เลือดฉันยังเต็ม3เทปฉันยังมี117นะฮ่า ปั่นไป ในชั้นแสนสุขสบายที่ไม่มีอะไรมากั้น ในที่สุดฉันจะได้เจอชั้นแสนสุขสบาย สักทีสินะ ไม่ต้องห่วง ฉันจะเป็นน้องน้ำตาลรุ่น 2v2 เวอร์ชัน2เอง วิ่งไป ฉันแทบจะเป็นประสาทอยู่แล้ว มัน buff skill check ให้ฉันทั้งที่ฉันไม่ได้ปั่น อันนี้เลย อันอื่นไม่มีประโยชน์ อุ๊ย อย่างน้อยก็ได้ของดีมาอยู่นะ ของดีจริง ได้เวลาใช้ประสิทธิภาพ โอเค มีสามตัวนี้ก็ไม่ยากมาก ตัวเราส่องสว่างได้ดีอยู่แล้ว โอ้ยแล้วชั้นนี้ไฟดับอีก แปลเหรอ ไม่จำเป็นเราส่อง ไม่จำเป็น เพราะว่า เราเด่นมากอยู่แล้ว GTE เลยเหรอ เดี๋ยวส่องทวิตเต็ดให้ เออมันอยู่นี่ มันทวิตเต็ดจะเดินมาทางนี้นะ ไปเข้าลิฟต์เลยเอ๊ะลืม save นายอะหน้าที่ของเราคือ save นาย มาคนดูซิว่าแดนดี้จะมีอะไรขายดีๆหรือเปล่า ช็อกโกแลตกับ jumper cable ก็ได้อยู่ ได้อยู่เท่ากับไม่ได้ <coughs> ตีนี้ไม่มีตัวล่อด้วยสำหรับเราชอบนะ ตีไม่มีตัวล่อจะเน้นปั่นน้ำหมึกกันไปเลย ห้องสเปราวนี่นา ชอบนะ ห้องนี้ แต่ว่า feel มันเหมือนห้องอะไรสักอย่างหนึ่ง ห้องคุ้นจริงๆนะ เหมือนห้องอีเวนต์อะไรสักอย่างหนึ่ง ห้องแบสซี่หรือเปล่านะ ห้องอีเวนต์อีสเตอร์เหมือนมาก เออนะนะนะเดี๋ยวเพิ่งสังเกตชั้นนี้มี7เครื่องแล้ว ใครจะเป็นผู้ถูกเลือก ฉันเป็นผู้ถูกเลือก 2 เมนในชั้นเดียว เซลลี่กับสเปราอยากได้ research เดี๋ยวเซลลี่ เซลลี่เห็น เซลลี่เห็น เซลลี่ไปแล้ว เซลลี่ไปแล้ว เราไปปั่นก่อนดีกว่า สองเมนในชั้นเดียว แล้วก็สองเมนนั้นสเปรากับเซลลี่ ขอบคุณมากนะแดนดี้ขายบล็อกโอช็อกโกแลตนะนะนะห้องชีสมืด ตายแล้วจบแล้วทุกคน ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ แต่อย่ากด dislike นะ หรือถ้าเห็นว่าช่องเรามีความบกพร่องเรื่องไหนก็คอมเมนต์มาได้เลย แค่นี้ล่ะ บ๊ายบาย บาย